ขายยังไง
หกขวดห้าสิบครับ
บ่ได้ทายงัวทายคนขายน้ำอ้อย
เออหกขวดห้าสิบบาทอีกน้อยห้าสิบเนี่ย
ห้าสิบ บ่
แถมขวดหนึงนี่
เออ
ขวดละสิบบาทแถมขวดหนึง
ซื้อซื้อสิบแถมขวดหนึ่ง
ห้าสิบแถมขวดหนึง
น้ำอ้อยนี่ปลูกเองหรือคั้นเองนี่
ปลูกเองครับปลูกเองขันเอง
เออออร์แกนิก
ขันเอง
เออเอาเอาไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปถามผมอยู่ตลาดคุณเด้อคุณตลาดคุณ
เออ
ไอ้คอกสมัยคุณ
เออ
ถ่ายคลิปก่อนมาของเจ้าไปที่นี่ จังใด
นี่อะไร
อุ้ย
ว่าน่ะ
ถึงบอกว่าถ่ายกล้องอยู่ระวังระวังแห้งนะเอาใส่กระเป๋าไว้ก่อน
สองห้าสองห้าห้อง
สองห้าห้องห้องไว้
ครับ
สองห้าห้องไว้ แม่ลูกลูกแม่แน่นอน
แม่นครับ
แม่ลูกลูกกับแม่เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเบิ่งเอา มีตัวเดียวมันนี่ ทำไม
ไปสามสี่ตัว
เพราะว่ามันงูหนอนงูหนอนมันพอได้อยู่เนาะแต่บางที่เอาตัวบักใหญ่บางทีตัวนี้ตัวตัวละสามหมื่นห้า
แม่น
ตัวนี้ห้าร้อยกว่าโลสามตัวนั้นสามหมื่นใหญ่บ่พี่น้องใหญ่บ่
แม่น
โอ้ยถึงตัวละหกสิบกว่าบาทได้อยู่ โอ้ย อีกคุณครับมื้อนี้พี่น้องครับ เอาได้ละไซเบอร์ไหมผมมาเถอะ
นะ
ใส่เลขมา เลขโทรมา
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่
เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ โทรมาพี่น้องครับแม่ลูกหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นห้าห้อง
<laughs> ยังหูเหลืองอยู่เว้ยเอามานี่เพชรทีละล้านเอาสิใส่ตั้งโตให้เพชรมาดิ
หัวสองโค้ง
แม่ลูกบ่
แม่น
ลูกผู้ลูกเมีย
ลูกผู้เพิ่นกับลูกผู้
เบิ่งเบิ่งสองแม่ลูกลูกผู้เอาเพชรศิลาราช คือคือตัวนี้เอา ลูกละงามอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ งามปิดเลยวะแม่เป็นอยากขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึง
หัวปล่อย
โอ้จอยครับขาดยาเอาเบิ่ง เออตัวนี้เท่าไหร่เฮ้ยห้องไว้
สามหมื่นโค้ง
ห้องสามหมื่น
แม่นโค้งละสามหมื่นนี่สองโค้ง
ตัวนั้นลูกผู้ลูกเมีย ใส่ใส่ ตัวนี้ก็สามหมื่นทำไมถ้าเขาตัวนี้เลยตัวนี้แม่มันใหญ่กว่าเนาะ โอ้ลูกก็งามเลยพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอามักตัวใดก็
สามหมื่น
คมละสามหมื่นระวังระวังพอระวังระวังเขาเขาเขา เป็นไงล่ะ คนมาสามหมื่นเด้อเพชรศิลนาถโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ขันเอาตัวนี้แล้วมันใหญ่กว่าเนื้อมันหลายเนาะ โอ้ยตัวนั้นคว่ำกันเลยเว้ย ลุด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 โอ้ยอาการมันนี่นะใส่เบอร์มาเฮ้ย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
ห้าแปดสี่แปด
ห้าแปดสี่แปดเซ็ตความใส่เนื้อมัดทุกตัวเลยมือนี้หน้าที่เนาะ หมยั่งเลยเนาะ
งาน
คือบ่ควายมาขายเลย บ่ได้ขายสนามนี้บ่ได้ขาย
เพื่อจะไปเลย
สนามนี้บ่ได้ขาย
ว่า
คุณมิวสื่อเอา เพชรศิลดาได้อพี่น้องเด้อเบอร์อย่างไรต้นนั้นก็โทรมาหาเพิ่นเอา สนใจตัวใดก็โทรมาหาเพิ่นเอา เอาพี่น้องครับ สถานการณ์มื้อนี้ก็คือ ป้อมซื้อเนื้อ ป้อมซื้อเนื้อหมดเลยไสล่ะ
นี่นี่นี่
นี่กับ แม่แยกลูกตีตัวนี้ ระวังระวังระวัง แยกลูกที่ตัวนี้เห็นบ่
แยกลูกอยู่นี่เอาตั้ง
แยกไปตัวนี้แม่โอ้ยแม่มันจะขาดน้ำเลี้ยงได้นี่ ขายเท่าใด
แยกปลาเสียก
เท่าใด
เอาสองเอามือหกตัวนี้
ปุ้ย
ถือไว้ขี้ต้มนี่แม่
หมื่นหกว่าสั่น สูงเม็ด มันก็ใหญ่อยู่เลยเนาะ
เงี้ยเงี้ยทำดีเด่น
อ่านเป็นเนื้อก็ได้หลายเติบเลยนี่
หน้าห้อยบ้านคอกเงี้ยเห็นห้อยเหี้ยอยู่บ่มาคนซื้อ
บ่ แต่พอเนื้อก็ได้แหละพี่น้องหมื่นหกเนาะอ่านเป็นเนื้อก็ หลายเติบเอา เอาได้อยู่พี่น้องหมื่นหกงัววันวาน วันวานวันวานวันวานใส่เบอร์มา
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
สี่หนึ่งสี่
ครับผม
สามสี่หกหก
เออหมื่นหก
แม่
มือนี้เป็นงัว
ยังต่อได้อีกนี่ดำ
งัวแม่แยกลูกลูกแม่เนาะ เฮ้ยอ่อนใจแทนมือนี้เอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยเอามาอีกตัวบ่นี้
ได้มาตัวเดียวไม่ได้ขาย
เอาเดี๋ยวขายไปเลยเดี๋ยวก็ได้ขายเองหรอกเขาไม่ได้ขายมือนี้ก็โทรเอาพี่น้องครับหวานหวานหวานนะพี่น้องเด้อ คักคักอยู่มือนี้เอาค่อยไปเรื่อยๆ เอาดิ
อืมต้นนี้แม่สาว
แม่สาวอยู่ครับพี่น้องครับ
แก้วกำลังหล่น
แขวกำลังลนแม่สาวแขวกำลังลน
สองหมื่นแปดพัน
แดงจำเลยเนาะ สูงเมตรสี่สิบได้อยู่นี่เนาะ สูงเมตรสี่สิบได้อยู่ โอ้ยงัวสองหมื่นสามบางทีพี่น้องเนาะเอ้ยเนาะ สมัยก่อนตัวนี้ก็สามขึ้นได้สามโคเลยเนาะ
แม่น
ที่นี่บ่ได้เลยเนาะราคาแม่ตัวนี้
ให้แต่ไต่
ใส่อย่างเดียวตัวนี้
ให้สองหาสองหก บ่หานขาย
บ่กล้าขายมันเนาะเอากลับไปดีกว่า
เดี๋ยวไปไว้ถ้าทับ
เออเฮาจะได้โครงสร้างมันน่ะ
สีมันเด้
สีมันได้นะพี่น้อง
แม่กับน้องมันสีงามคัก
จะได้โครงสร้างมันเนาะ นี่นะ ซ้ำซ้ำเอิร์กผมนี่ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบบวกบวก เบื้องพับหนาเราพี่น้องแข้งขาเรา ขายแม่มันไปเท่าไหร่เมื่อกี้ ขายแม่มันไปหลายปันได
ไปมันไปสองหมื่นแปดพันห้าร้อย
งัวหนักงัวประมาณจักโลกะว่า
โอ้ ความสูงร้อยสี่สิบกว่า ประมาณ
สามร้อยสี่ร้อยได้บ่
เออประมาณนี้
โอ้
แต่ว่าเนื้อมันสิได้เท่าใด
เนาะ
เออ
มามาใส่เบอร์ตัวนี้มาก่อนตัวนี้
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสองหกแปด
แปดสองหกแปด
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
เนี่ยรับประกันหมด
ทุกอย่างครับงัวจักเดือนล่ะ
ว่ามันมันสิใกล้สิสองปีแล้ว
สองปีเนาะใกล้ใกล้สองไหนเนาะ
ใกล้แล้ว ปีเจ็ดแปดเดือนนี่ แถวกำลังอันนี้
แต่กำลังล้นเนาะ
แม่น
งัวไทยไรไปไหนไทยคนหน้านี่ รถไทยไรไปไหน มือเดียว ขายแล้ว หมื่นหนึ่งครับพี่น้องเตรียมขึ้นรถนั่นไปแล้วนั่น โอ้ยมือนี้เนาะ ผมต้องแยกไทยไทยเป็นกล่องตัว
แล้ว แล้วแต่ว่าหัวอะไรก็ขายแต่ไรเลยมัน
เดี๋ยวร้ายในห้างคุณ
สองกลัวคนไหน
โอ้ยตัวนี้ฝุ่นนะพี่น้องงัวออกหลายในวันนี้
ไงเอา นี่เรียกทีมงานนายห้อยตัว
ผมไปใส่เราอยู่แถวนี้พี่น้องมันฝุ่น
บ่บ่ครับ เอาไว้ถ้าเสื่องกัน บ่เอาไว้ถ้าเสื่องกันมันขายแม่กับน้องมาแล้ว
แม่สาวตัวนี้ต้นละหมื่นกับห้าร้อยพี่น้องตัวนี้งามด้วยนี่
ขายเจ็ดหมื่นแม่กับน้องมัน
ต้นละหมื่นกับห้าร้อยบาทนี่ นั่น นี่เอาตัวนี้
บ่ไปมันก็บ่ได้เงิน เพราะว่า เอาไว้ถ้า ของเขาว่ามันบ่คืน